าว
ใช่เหรอ
สองคนสองคนกล้วยกล้วย
อุ้ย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 
สองคน
ไหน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 วะไหนวะ
นั่นไงสองคนหัวขาวหัวม่วงวิเวนหัวขาวหัวม่วง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เขาได้ยินปะวะเขาจะได้ยินปะ
ได้ยินดิ
ฮะ
ได้ยินดิ
เขาจะได้ยินปะกูตะโกนลงเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ครับ
เซิร์กขวาเว้ยเซิร์กเซิร์กเลยเซิร์กเซิร์กเซิร์ก
เป็นนะครับ
อ๋อครับ
พี่สาวมากับใครครับเนี่ย
มากับลุงค่ะ
มากับลุงเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
ฮัลโหลไอ้วินเนอร์ได้ยินปะ
ลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
ลุงสำเริง
ลุงสำเริง
ได้ยินปะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อะไรกันเลยจ๊ะฉันชื่อบุญช่วยจ้ะ
ชอบว่ะ
บุญช่วยอ๋อ
ผมผมชื่อชิโน่ครับ
อ่าผมดำใช่ไหมจ๊ะ
ชื่อ ชื่อเบนซ์ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เอาเอาเอาชาเย็นแก้วครับ
ใช่เย็นอะไรวะ
ใครมีออเดอร์เหรอฟู้ดแพนด้า
มี
มีออเดอร์เหรอ
ตัดกล้วยก็ตัดกล้วยกล้วยนมสดเนี่ยตัดกล้วยเนี่ย
ต้องตัดกล้วย
มีมีกล้วยนมสดออเดอร์แล้วก็
เดี๋ยวนี้ฟูไม่ได้แค่สั่งอาหารนะฟูดแม่งทำอาหารไปให้
กล้วยนมสดตัดกล้วยเสร็จต้องไปเก็บนมอีกอ่ะ
ใช่จ้าเขาเขาสั่งไอ้นี่กล้วยตากด้วยเนี่ย
โอ้โหไม่รวยตายเลยเลย
ไอ้เหี้ย
เลยตายเลยเลยอ่าเล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้น
เอาเลย
เอาเร็วเฮ้ยอย่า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 พี่ชายเขาจะตีหลังผมเนี่ย พี่ชายพี่ชายเอามีดสับมันที
ดีนะอย่ามาโดนฉัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
แล้วเสียเวลารออีก
เอิร์ก
เรียบ
แล้วหมออยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีหมอ
หมอไม่มี
โอ้ยไอ้เซิร์กสี่นาทีเนี่ยโอ้ยเสียเวลาอีกดูดิพอเซิร์กคนเดียวพอเซิร์กคนเดียว
ยังไม่มืดเลยหลับไวจังอะ
พอเซิร์กคนเดียว
สงสัยต้องทำงานเหนื่อย
แล้วเซิร์กคนเดียว
ไม่ไหวไม่ไหวเป็นลมแดดเหรอจ๊ะเนี่ย
โบะไหมเฮ้ย
หันไปยังไม่เป็นลมแดด
ทันเลยฉันยัง มีคนเป็นลมที่ปากด้วย
อ่ะผมผมเพิ่งมาเมื่อวาน
เซิร์กลินว่าเซิร์ก
จ๋าว่าว่าว่า
อยากกินส้มอยากกินส้ม
อยากกินส้ม
ป้อนนะ
ส้มแล้วพี่
ขาวขาวดูดูท่าเก็บดูท่าเก็บดูท่าเก็บท่าเก็บส้มได้ได้
ส้มหยุดอ่ะป่ะ
อยากกินส้มหรืออยากกินคนเก็บส้มเอาดี
เนี่ยรู้นะเนี่ยรู้นะเนี่ย
ๆเอ้ยมีอย่างนี้ก็รู้สึกมีกำลังใจทำงานหน่อย
เออกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีเลยนะ
เออ